ยังร้องยังไม่ได้เลย คิดว่าจะมีเนื้อขึ้นมา เนี่ยน้ำใจสายพิณเดี๋ยวขอเพลงน้ำใจสายพิณสักหน่อย น้ำใจสายพิณสักหน่อย อันนี้ก็พี่โคขึ้นนะคะ ขออนุญาตเอาเสียงลงก่อนเพราะว่าพี่โคเข้ามารบกวน <laughs> เขากินหญ้ายังไม่อิ่ม <laughs> พี่โคเข้ามารบกวนมาแล้วมาแล้ว ขอบคุณเพลงเพราะๆเสียงดีๆมีเนื้อหาที่กินใจมากๆขอบคุณมากค่ะ อ๋ออันนี้มันมีดนตรีอย่างเดียวร้องยังไม่ได้ ร้องยังไม่ได้เลย ร้องยังไม่ได้จ้า ต้องฟังก่อน น้ำใจสายพิณ เอ้ย <laughs> ขออนุญาตนำเพลงไปประกอบคลิป และขอขอบคุณ มากๆอาจารย์เทียน เนี่ย อันนี้ไม่มีเสียงร้อง เป็นดนตรีเฉยๆ เพลงไม่มีลิขสิทธิ์ค่ะเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ คุณวีระ ราวีชาแนลเอาเพลงของคุณสายพิณไปเปิดด้วย น้ำใจสายพิณ <laughs> เดี๋ยวให้ดนตรีจบก่อนค่ะ อันนี้มันไม่ได้มีเพลงนะ ร้องยังไม่เป็นเลยอ่ะ นี่ไงเนื้อเพลงน้ำใจสายพิณที่ร้องมีเสียง เดี๋ยวเพลงนี้จบก่อนจ้ะให้เพลงนี้จบก่อน เดี๋ยวดูว่าถึงไหนละ หาแว่นตาก่อนค่ะแว่นตาก่อน แว่นตาอยู่ไหนเอ่ยแว่นตาแว่นตา ไปดูว่าถึงชั่วโมงหรือยัง เอ๊ะโทรศัพท์เราไปไหน นั่งฟังเพลง น้ำใจสายพิณอันนี้ไม่มีเสียงร้องนะคะไม่มีเสียงร้อง ยังไม่มีเสียงร้อง ถึงชั่วโมงแล้ว ถึงชั่วโมงแล้วถึงชั่วโมงแล้วเดี๋ยวฟังน้ำใจสายพิณที่ร้องเพลงอ่ะ